นึกถึงคำนี้นะโยมว่าคนดีก็ตาย คนชั่วก็ตาย ทำบุญก็ตาย ทำบาปก็ตาย หญิงก็ตาย ชายก็ตาย พระก็ตาย โยมก็ตาย อยู่บนฟ้าก็ตาย อยู่ใต้ดินก็ตาย ตายหมด แต่หลังจากตายเนี่ย บุญและบาปเท่านั้นเองที่จะตามไป หนีไปอยู่บนฟ้า บุญก็ตามไปบนฟ้า หนีไปอยู่ในน้ำ หนีไปอยู่ใต้ดิน บุญและบาปก็ตามไปใต้ดินบนฟ้า ในน้ำก็ตามไปทุกที่ เหมือนเงาตามตัว นะแม้จะเกิดไปเป็นอะไร นะบางชาติบางคนเกิดไปเป็นนกอีกา อีกาก็ยังถูกบ่วงไฟที่มันลอยอยู่กลางอากาศเนี่ยคล้องคอ กาก็ตัวเล็กๆ ฟ้าก็ใหญ่โตมโหฬาร แต่ว่าถูกบ่วงไฟที่มันติดไฟแล้วหมุนขึ้นไปบนฟ้าไปคล้องคอ เพราะชาติที่แล้วก็เคยไปนำบ่วงฟางแล้วก็จุดไฟไปคล้องคอวัว หนีไปอยู่บนท้องฟ้าเป็นอีกาก็ บาปก็ตามไปบนฟ้า หนีไปอยู่ในน้ำก็ยังถูกเขาจับถ่วงน้ำด้วยการที่ว่าเป็นตัวการกินีทำให้เรือเนี่ยไม่แล่นต่อไปได้หนีไปอยู่ใต้ดินไปเป็นไส้เดือนไปเป็นคางคกจิ้งจกตุ๊กแกอยู่ที่ไหน บุญบาปก็ตามไปทุกที่จริงๆโยม คนทำบุญก็ตาย คนทำบาปก็ตาย คนทำชั่วก็ตาย คนทำดีก็ตาย ทหารตาย ตำรวจตาย รัฐบาลตาย ทุกคนตาย ไม่มีใครรอดสักคนเดียว แต่หลังจากตายชีวิตต้องรับผิดชอบกันต่อไป แต่ก่อนที่หลังจะตาย ตอนเป็นๆก็มีนรกบนดิน มีสวรรค์บนดิน ก็ทุกคนรู้กันดีว่าใจที่ตกนรกเนี่ยมันรุ่มร้อน ใจที่จมนรกมันเป็นจิตใจที่วุ่นวาย ใจที่เป็นสวรรค์มันโล่งโปร่งเบาสบาย เมื่อสวรรค์นรกมันก็อยู่บนดินตรงนี้ด้วย หลังจากตายก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ดังนั้นเมื่อตอนเป็นๆได้สร้างสิ่งที่เป็นนรกและสวรรค์ไว้ นั่นก็คือการจมนรกการขึ้นสวรรค์ตอนเป็นๆ หลังจากตายก็ไปตามที่ตนได้ทำไว้ ทุกคนตายหมด คนทำบุญก็ตาย คนทำบาปก็ตาย ป่วยก็ตาย ไม่ป่วยก็ตาย ติดโควิดก็ตาย ไม่ติดโควิดก็ตาย ตายเกลี้ยง ทุกคนไม่มีเหลือสักคนเดียว ฉะนั้นก่อนจะตายให้สร้างสวรรค์ที่นี่ ไม่สร้างนรก เบื้องหน้าก็ไม่ต้องถามใครว่าฉันจะไปนรกไหม ก็สวรรค์มันเต็มหัวใจตรงนี้ ไม่ต้องรอให้ใครพยากรณ์ ขอเจริญพรวันนี้